เฮ้ยผมหลุดว่ะ
เอาคุณเชื่อผมนะคุณเชื่ออ้าว หลุดจริงเหรอเออหลุดจริงก็ดี ขอให้โชคดี เฮ้ยคุณผมเจอโจทย์ คุณจำไอ้นี้ได้ปะ จำไอ้คนที่ผมช่วยแล้วมันได้กุญแจแดงผมปะ
โอ้ยจำได้จำได้จำได้
เอออยู
ปล่อยแม่ง่เลยปล่อยแม่งเลยปล่อยแม่งเลยปล่อยมันตายปล่อยมันตาย
ปล่อยแม่งตาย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 
ปั่นแม่งเลย
เฮ้ยคนแรกด้วยแล้วเนิร์ดด้วยอ่ะกูปล่อยมึงตายเลยกูบอกแค่นี้แหละมึงมีมองหลุมใช่ไหมกูจะปล่อยมึงตายกูบอกแค่นี้เลย กูจะจุ่มเครื่องอย่างเดียวเลยกูจะปล่อยมึงตายกูบอกแค่นี้แหละไม่ต้องช่วยแม่งนะปล่อยแม่งตายไปเลย แค้นนี้ต้องชำระกูบอกแค่นี้แหละ แค้นมากสะใจดีนะ มาหาแทงข้างหลังนะ ดีนะกูจดชื่อมึงไว้
<laughs> จดเลยเหรอถึงก็ต้องจดเลยเหรอ
จดเลยผมจดไว้เลย จดไว้ในบัญชีดำเลยไอ้แมวขโมยปลาทูนี่จำได้ขึ้นใจเลย สองคนนั้นน่ะไอ้เดินไนท์ด้วย ปล่อยแม่งตายไปเลยกูไม่ช่วยมึงนะ ขออยู่ใกล้ก็ไม่ช่วยคุณไม่ต้องไปช่วยมัน
ไม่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 
อ๋อคุณจะโดดตู้เหรอโอเค
ไม่เผื่อมันมีบาร์บีคิวมีบาร์บีคิวไงตรงนี้น่าจะมี
โอเคผมอยู่อีกตู้หนึ่งนะถ้ามันมา ถ้าคุณโดดเสร็จปุ๊บผมอยู่อีกตู้อยู่อีกตู้
มาไหม เฮ้ยมัน ไปเครื่องบน
มานี่มานี่มานี่เอ้ยไม่มาไปออก
ไปเครื่องบนเครื่องบน ไม่มันมาเครื่องเรามันมาเครื่องเรา
กัน เฮ้ยมา โอเค อยู่ตู้อยู่ในตู้อยู่ในตู้
มันอยู่ในตู้เหมือนกัน
โอเค เดี๋ยวผมจะลากไปตู้คุณนะเอ้ยเออตู้ข้างหลังตู้ข้างหลัง
ตู้ไหน ตู้ไหนตู้ไหนตู้ไหน ได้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 
ข้างหลังเลยหลังจากที่คุณโดดเสร็จอ่ะเออนี่ตรงนี้เลย
รอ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 เอ้ยสวย
ปล่อยมันปล่อยมัน
แล้วกูก็เปิดตู้หลอกเลยแค่นั้นแหละแล้วกูก็บิด ย่องย่อง
อยู่กับผมอุ้ยโอ้ยบิงแมนบิงแมนบิงแมน
มันต้องหาตู้ผมก่อนอะเอ้ยไม่หาว่ะ
ไม่โดนเลยน้อง ไม่โดนเลยน้องเดี๋ยวจุกให้ปั่นไฟเลยปั่นไฟเลย
ปั่นอยู่ที่เดิมนะ
ที่เดิมเลยที่เดิมผมฉีกไปให้ละ ฉีกไปให้ละฉีกไปไกลมากบอกแค่นี้ละ ไม่โดนเลยน้องรีบไปหน่อย
ลากกลับมาเหรอ
อุ้ยอุ้ย ไม่ได้ลากกลับไม่ได้ลากกลับ เกือบถึงแม่งเอ้ย
ตรงนี้น่าจะบาร์บีคิวอ่ะ
ไม่ใช่เออน่าจะมีตรงนี้ เข้าตู้รอเลยคุณอะ
เอาตู้แล้ว
ระวังนะ
ถ้าขอขาวแล้วขอขาว
เฮ้ยไปหาสองคนไปหาสองคนคุณออกมาช่วยผมได้
เนี่ยบาร์บีคิวจริงด้วยนะ
ใช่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 ไอคนที่มันหักหลังผมมันหลบตู้เลยวะ เปิดตู้มาละไอคนที่หักหลังผมอะ ถ้ามันโดนอีกผมจะปล่อยมันตายเลย
กลับมาเหมือนกลับมาเลยเหมือนกลับมาเลย
ไม่กลับไม่กลับอยู่กับแฮร์ริงอยู่กับสตีฟแฮร์ริง โอเคเดี๋ยวเราไปฮิวกัน
ถูกไหม
ไปฮิวกันไปฮิวกันก่อนตรงอื่นตรงอื่นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรง แล้วเราก็จะกลับไปปั่นไฟที่เดิม แล้วเราก็จะโดดตู้กัน
ใช่
โคตรคุ้มเลยเมื่อกี้
เผ็ดไหมเนี่ย
โคตรคุ้มเลยเมื่อกี้
double ตู้อะเนื้อโดนตันตู้นะ
เออ double ตู้เลยไปที่เดิมที่เดิมที่เดิม เฮ้ยกลับมาว่ะ
ไม่มันเพื่อนมาลากมาตรงนู้น
ผมเนียนอยู่ผมเนียนอยู่ถือเฮ้ยเปิดตู้เปิดตู้เปิดตู้ เฮ้ยหลอนหลอนตู้หลอนตู้หลอนตู้นะหลอนตู้นะ
เก็บเครื่องเก็บเครื่องเก็บเครื่อง
หลอนตู้นะ
ไอ้นี่เข้าตู้หิวเนี่ย น่าจะใช่นะเข้าตู้หิวแน่เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เข้าไม่ใช่เข้าตู้ฮิว
เหรอ
หาผมอยู่หาไม่เจอ เป็นปัญหาพวกเราอยู่คุณปัญหาพวกเราอยู่ มันแขนจัดเลยคุณ
ไปแล้ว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 
โอเคโอเคโอเคกลับมาปั่นเอ้ยปล่อยแม่งตายปล่อยแม่งตายช่างหัวแม่งเลย ปั่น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  เดี๋ยวเราค่อยเข้าตู้ที่เดิม เอ้ยมันกลับมาว่ะ เพื่อนลากมาเหรอ
อุ้ย ไม่พี่เพื่อนอยู่บ้านใหญ่
โอเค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  แต่เสียงมันใกล้อ่ะ
บ้านใหญ่ไงบ้านใหญ่เนื้อเดินตีแล้ว
โอเคโอเคโอเคเฮ้ยคุณอย่าเพิ่งทำเครื่องเสร็จนะอย่าเพิ่งทำเครื่องเสร็จนะมันมาแน่ถ้าทำเครื่องเสร็จอ่ะ ปล่อยให้มันล้มก่อนเราค่อยทำเครื่องเสร็จปล่อยมันล้มก่อนปล่อยมันล้มก่อนเราต้องใจจืดใจดำกับมัน
อะไรครับเนี่ย
สะใจดีนะมึงทำกับกูเองนะ บอกแค่นี้แล้วกูแค้นฝังหุ่นมาก ตายไปไส้โง่ไปเอาให้เสร็จเลย ตายไปไส้โง่ เฮ้ยเข้าตู้ก่อนเข้าตู้ก่อนเข้าตู้ก่อน
ผมเข้าตู้ดีแล้วอ่ะ
เออเข้าตู้ก่อนเดี๋ยวแม่งบาร์บีคิว ปล่อยมันตายนะผมไม่ช่วยนะอุ้ยเสาขาว ปล่อยมันตายเลยผมไม่ช่วยบอกแค่นี้แหละ หลบตู้ทั้งเกมออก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 มันไม่มาคุณไปปั่นไฟกัน ไปปั่นไฟกัน ปล่อยแม่งตายไปช่างหัวแม่ง ไม่ช่วยด้วยกูบอกเลยไปปั่นบ้านใหญ่กัน
มัน
เฮ้ยเพื่อน trade ว่ะเพื่อน
บ้านใหญ่เหรอ
trade
ต้นเต่าไหม
เออตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ดีกว่า เพื่อนไป trade เพื่อนไป trade
แถวนี้มีวะ
ไม่รู้
ในแมสไม่มี
มีคุณ มีแต่อยู่ตรงนี้เอ้ยนี่ตรงนี้ตรงนี้คุณนี่หน้าพวกเรานี่
อยู่ไหน อ๋อก็ตรงนี้ผมกำลังวิ่งไป
เมื่อกี้ผมเห็นเครื่องเนินเนี่ย
แต่ตรงนี้มันโซนได้แล้วปล่อยแม่งโซนไปแล้วกัน
ปล่อยไปเถอะ ยังไงผมอย่างน้อยผมก็ได้ล้างแค้นผมก็ดีใจละ ไม่มีอะไรดีใจไปกว่าการได้ล้างแค้นแล้วเว้ย
จริง เป็นเสียงหมาเห่า
อะไรคุณเห่าเหรอ
หมาเห่า
อ๋อ
หมาเห่าหมาเห่า
เตาขาวคุณ
หมาเห่าหมาเห่าหมาเห่า
เตาขาวคุณ
บาร์บีคิวนะ
เออว่าลืมไปเวน เตาขาว
ทันปะวะ ทัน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 
<laughs> ตู้ติดกันด้วย
ทัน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 
เสาขาวเครื่องเราเสาขาวเครื่องเราเสาขาวเครื่องเรา หลบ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 ไว้หลบไว้หลบไว้ไม่ต้องออกไม่ต้องออก มันมาเครื่องนี้แน่ผมว่ารอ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  ไปเลยปล่อยแม่งช่วยกันเองไม่สนด้วย บ้านหักหลังกูดีนะเอาละ ออกเลยเหรอ
เลย เจอแล้วมั้ง
แน่ใจนะอยู่กับเพื่อนปะ ไม่อยู่คุณไม่ได้อยู่กับเพื่อน ปล่อยไปเลยกูไม่สนแล้วกูปั่นไฟเลยไปอยู่ใกล้เพื่อนอยู่ใกล้เพื่อนอยู่ใกล้เสาเพื่อน
โอ้โหอยู่ข้างหลังเรา มา เดี๋ยวผมเปิดตู้หลอก
ผมทำเครื่องเหลืองไว้แล้ว ไปตู้คุณไปตู้
เอาดิสี่ตู้อ่ะมึงเลือกเอา
เออไปตู้คุณไปตู้
มึงเอาตู้ไหน อ่ะเต้เปิดตู
เปิดตู้้หาเลยเว้ย
เปิดตู้ก็โดนกูตันไปหนึ่งที
เอาคุณนะ
อุ้ยบิงแม่นมาก
ใช่บิงแมน ล้มก็ไม่เป็นไรคุณผมรอช่วยคุณอยู่
ล้ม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  โอ้โหมันเดินตีอ่ะ
โอเคผมรอช่วยคุณอยู่ไม่ต้องห่วง
เดินตีมันเดินไวมากเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมรอช่วยคุณอยู่เนียนอยู่ผมเนียนอยู่ไม่ต้องห่วง
แอน
อุ้ยหูเสาขาวไอ้เวน
นี่ก็เปิดตู้หาเลยอ่ะ
เนียนอยู่
บิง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 บาร์บีคิววะ
ไม่ใช่บาร์บีคิวแต่มันหาผมไม่เจอหรอก
มันอยู่ในระยะอยู่อะ
ใช่อยู่ในระยะ เจอหรอก แตะเครื่องแป๊บนึง แตะเครื่องแป๊บนึง รอให้มันไปไกลก่อนนะ
รอเลยปั่นกันปั่นรอไปเลย
มันไปไกลก่อนให้มันไปไกลก่อนโอเค ไปไกลละ ไปเรามาฮิวกันตรงตู้ คุณรอคุณจะได้รอรีเอ้ยคุณรีแล้วนี่
มีแล้ว
เออนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เอ้ยมันไม่ทืบเครื่องอะชิบหายละ เออมึงตายไปซะไอเวนมึงตายไปซะ
ปล่อยไม่ตายปล่อยไม่ตายปล่อยไม่ตาย ปล่อยไม่ตายปล่อยไม่ตาย
ตายไปซะไอเวน ตายไปซะ ตายไปซะไอเวน บอกเลยมึงทำให้ใครแค้นทำให้ผมแค้นนะผมแค้นฝั่งคุณจัดเลยบอกแค่นี้แหละ การจดชื่อยันบัญชีดำกูบอกแค่นี้แหละ
เออจะเป็นชื่อลงเยโนนะวิลากมา
มาคุณ
ตู้ไหนตู้ไหนตู้ไหน
คุณเอาตู้ไหนก็ได้เอาตู้นี้ตู้ อุ้ยชิบหาย
ตู้กู
ชิบหาย ไม่ทันนะ
ลากวนกลับมาเล่นตู้เดิมเลยไหม
ได้ ไม่เอา เข้าตู้นี้เลย ยังไงมันก็มาคุณมันมาหาพวกเราแน่ มาหาพวกเราแน่
แหมเลย
มันมาหาพวกเราแน่ มันมาหาพวกเราแน่ มันมาหาพวกเราแน่
กำมือกำมือ
มันมาหาพวกเราแน่ มาหาพวกเราแน่
อยู่ไหนวะ
ไม่มาว่ะ
ไปแล้ว
ไปช่วยเพื่อนไอฮิวผมก่อนฮิวก่อน ฮิวเสร็จแล้วค่อยไปช่วยยังไงก็ทัน
ทันทันทันอยู่ไกลขนาดนี้
ใกล้แบบใกล้จัดเลยคุณช่วยเลยช่วยเลยช่วยเลย ไม่ต้องฮิวมันนะไอ้นั่นอะ ปล่อยแม่งตายไปเลยไม่ต้อง
เฮลินตันอะหิวก็ได้
ใช่แฮรินตันฮิวแต่อีกคนนึงอะไม่ต้องฮิว
มัน
ไม่ฮิวนะกูปล่อยมึงตายกูบอกแค่นี้แหละ ไม่ฮิวมึงนะ ไม่ฮิวด้วยกูปล่อยมึงเลย แค้นฝั่งหุ่นกูบอกแค่นี้แหละ
เฮ้ยสวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่นะครับ
กลับมาคุณกลับมา
สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่นะครับผม
กลับมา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 
ขอตู้นี้มั่ง
ตู้เปิดตู้ <laughs> กลับมา รอเข้าตู้เลยมันเห็นนะเนี่ยมันเห็นตู้พวกเราเนี่ย
เห็นก็เห็นกระตันเห็นกระตันเท่านั้นเอง
เฮ้ยมา
เฮ้ย ตันไม่โดนแต่เมื่อกี้พลาด เอาใครอ่ะ
หาไม่เจอ หาผมไม่เจอคุณ
มันก็หาผมอยู่เหมือนกัน
หาผมไม่เจอ
อุ้ยแต่มันหาผมเจอ
ฉีกไปเลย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 
อ่ะเปิดตู้
เกินเกิน เกิน ได้ยินเสียงเลย
โอ้ย
อีกคนนึงมันเปิดกล่องแล้วอะ ไม่เป็นไรผมรอช่วยคุณอยู่ผมรอช่วยคุณอยู่ไกลมาก
โอ้ย
ผมรอช่วยคุณอยู่รอช่วยคุณอยู่
สะใจมากเมื่อกี้เจอเปิดตู้
ผมรอช่วยคุณอยู่ไม่ต้องห่วง
แหวน
บิงไปไหนอะ
ไม่เห็นแป๊บนึง
คุณคราวนี้เราต้องเนียนสองคนแล้ววะ เนียนเลยไม่ต้องเข้าตู้ละ ถ้าตู้เนี้ยมันรู้
สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่นะสามารถพูดคุยกันได้ครับผม
แม่ง อย่างฮาเลย
พูดคุยกันได้นะ
ช่วยแล้วอย่าเพิ่งฮิวนะไปตรงอื่นไปตรงอื่นเดิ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 นคุณ เดินมานี่เดินมานี่เดินมานี่ มันต้องไปหาตู้เดินไม่นอนคุณ นี่ตรงนี้เลยตรงนี้ นิ่ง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 ในทั้งเกมเลยกูบอกแค่นี้แหละ
เขาออกเลยบอกพูดคุยกันได้ เศร้า
<laughs>
แต่วันนี้คนดูเยอะมากเลยนะ
เยอะ
ทั้ง32คนเลย
ตอนเดินเดินนะคุณ
ไม่เดิน
เฮ้ยหาตามไปหาตามไปนี่เลย
หาตับตู้
เออไม่มันหาตามขอบแบบคุณ เฮ้ยเจอเพื่อนเจอเพื่อนเจอเพื่อนเดิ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 นไม่ต้องปั่นแล้วเดินเลย ไอ้ปั่นก็ดีนะ
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
โอเคปั่นเครื่องนี้เหรอ
อย่างนี้แหละ
โอเคเครื่องนี้ก็ได้นะ
แต่ตู้ตรงนี้แม่งเยอะจริงนะสี่ตู้เลือกเอาเลยว่าจะเอาตู้ไหน
ใช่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  เอ้ยโหยไอสวินเดียวคิดแม่งลากไปหาเพื่อนเลยวะเราสองคนต้องไม่ตายก่อนอ่ะไม่งั้นมันจะหักหลังพวกเราเว้ยเอาล่ะได้เวลาแล้ว มันแน่นอน เอาตู้เดิมปั่นให้เสร็จ จริงๆถ้าเราปั่นไฟเราออกไปได้แล้วนะเว้ย
ฮะ
ใช่
มันจะห่วงตันตู้อยู่
เออเอาแต่ตันตู้ไม่ก็แก้แค้นอ่ะอยู่แค่นี้แหละ
ก็คือตันตู้อ่ะโอ้อีกคนหนึ่งเอาเปิดตู้หลอกมาอีกคนหนึ่งตันตู้สองคน
เออ มาแน่คุณมาตรงนี้แน่ขึ้นไปอยู่บนบ้านนะเอาคุณแอบตู้เลยเหรอ
ตู้ละ
ถ้ามันเจอเรามันไล่เราเลยนะเว้ย
เอ้ย
แอบตู้ก็แอบวะ
ไอ้ตู้แรกของผม ต้องเลี้ยวเข้า
โอเค เจอเพื่อนเออเอาให้มันล้มดิเนิร์ด
เอาให้มันล้มเอาให้มันล้มเอาให้มันล้ม
เอาให้มันตายไปเลยเนิร์ดเร็วๆฆ่าแม่งไปดิ เออคนขี้หักหลังอะฆ่าแม่งไปดิ เฮ้ย คนขี้หักหลังอะ
ไม่เราอยู่ใกล้ๆตู้ไว้
คุณผมวางของผมวางของเออคุณเก็บแล้วคุณก็วาง
มีของมีของว่ามีของว่ามีของว่า นี่นะวางไม่ได้คิดเกิน
โอเคก็เก็บ รอเขาตู้อีกรอบ <laughs> ปั่นจัดเอ้ยเย้มันตายแล้วดิเย้มันตายแล้วเว้ย
เอาตัวนี้แล้วกัน ตายแล้ว
แก้แค้นมึงแล้วไอเวน ไปได้เวลาเอาจริงแล้วเอ้ยลืมบาร์บีคิวไอเวนลืม
ทันไหมทันไหมทัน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 
ทัน เย้ไปออกได้เวลาเอาจริงแล้ว
ใจเย็นนี่มัน6 วิ
เอ้ยไม่เป็นไรได้เวลาออกแล้วไปแล้วเร็วได้เวลาปั่นไฟแล้วเอาจริงแล้วเร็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 วได้เวลาปั่นไฟแล้วออกมา ไป ได้เวลาเอาจริงแล้วเอ้ยเครื่องฝั่งนี้ไปแล้วนี่หว่าต้องไปฝั่งนู้นได้เวลาเอาจริงแล้วคุณ ตายสักทีนะไอ้สวินนี้
เอาจริงไงผมเฟส 2แล้วเนี่ย
ได้เวลาเอาจริงแล้วไงก็เราติดเล่นกันเยอะแล้วไงได้เวลาเอาจริงละได้แก้แค้นแล้วแค่นี้ผมพอใจละ
นี่เครื่องนี้เลย
พอใจแล้วพอใจสุดๆเลยด้วย
เนี่ยมันมีเครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่งอ่ะ
ใช่ไม่เป็นไร ว้ายมีศพอยู่ตรงนี้สมน้ำหน้ากูจะไปย่อซ้ำ บอกเลยกูจะไปย่อซ้ำไอ้เวร แค้นมาก อุตส่าห์ใจดีช่วยมึงขึ้นมา จากหลุมลึก มึงหาหักหลังได้ลงคอ ทำเพื่อไทเทคได้ลงคอ เป็น เพื่อไทเทคนะ กลับมาว่ะคุณเอ้ยไม่มาคุณดู
ไม่เปิดตู้ก่อน ไม่เปิดกล่องก่อน
เฮ้ยมาว่ะ
ไอ้นี่อยู่สตีฟ
เอ๋คุณอยู่ไหนอะ
เปิดกล่องอยู่
เอ๋คุณดูคุณมองไว้
มองใครอ่ะ
มองผมนี่ข้างใกล้เครื่อง
อ่ะ <laughs> แค้นนะไอ้หมอนี่แค้นนะ
แขนฝั่งหุ่นมากบอกแค่นี้แหละ
เฮ้ยกระเป๋ามันเต็มด้วยว่ะ
กูย่อซ้ำเลยเวน อ่านหักหลังกู จำได้เลยแค้นฝังหุ่นมากตายไปซะไอ้แฮร์ลิง
ตู้อยู่ไหนวะ
ตู้อยู่บ้านเล็กไงคุณเราอยู่ใกล้บ้านเล็กอะเราอยู่ใกล้บ้านเล็กคุณไม่ต้องห่วงเอาคุณเข้าบ้านใหญ่เหรอ
เออพี่เข้ามาใหญ่ละ
โอเคเดี๋ยวผมลากไปเดี๋ยวผมลากไปให้
ไม่ผมไม่นี่เฉยแอบตู้บาร์บีคิวไง
ไม่โอเคงั้นคุณมาบ้านเล็กเลยมันมาหาผมแน่
ตามมือไปละ
ที่บาร์บีคิว เพื่อนใช้ไม้บ้านเล็กไปแล้วดิ
ใช่มาตรงแมทเทพได้ไหม
ไม่ได้เดี๋ยวผมพาไปผมอยู่ในตู้บ้านเล็ก
โอเค
เดี๋ยวพาไป
อยู่ตรงตู้ไอ้ตรง
เฮ้ยหาอยู่
ไม้แมทเทพนะ
หาอยู่ หาแบบหาจัดเลยมันรู้ว่าผมอยู่บ้านเล็กแน่ มาแล้วมาบ้านเล็กแล้ว
เดี๋ยวนะผมขอออกของทิ้งของก่อน
โอเค เดี๋ยวผมพาไป จริงๆเราควรปั่นไฟนะ โอเคคุณปั่นไฟเถอะ
ปั่นยังไงอะมันอยู่กับผมอะ
โอเคงั้น คุณก็อยู่ตรงนั้นไปแอบไปเดี๋ยวผมปั่นรอให้
แอบตู้ก่อน ติดเครื่อง
โอเค มาเครื่องผมนะ มาเครื่องผม
เอามือมาละ เอามือ
มาเครื่องผม ตัวผม
ไป
คุณอยู่ไหน
อยู่บ้านใหญ่
โอเคกำลังไป
เอ้า
อ้าวชิบหาย
หาย
ไปหลอก ไปโอ้ยโอ้โหตายยากแล้วไปหลอกตู้ต่อหน้าเขา <laughs> เข้าตู้ต่อหน้าเลย
กูหลอกตู้นี้กูเข้าตู้นี้เอาดิ
แต่ตอนนี้ผมไม่ได้หวังชนะอยู่แล้วเว้ยผมหวังแค่แก้แค้นอย่างเดียวเว้ย
ผมก็ไม่ได้หวังอะไรเลยตอนนี้
ตอนนี้ผมหวังแค่แก้แค้นกระโดดตู้แค่นั้นแหละ ได้แก้แค้นแล้วกูภูมิใจแล้วเว้ย ไปเครื่องไปตู้คุณ ไปตู้คุณไปตู้คุณ ผมยื้อให้อยู่ยื้อให้อยู่ยื้อให้อยู่รอให้คุณโดดตู้ก่อน
นี่ไหนวะ
ไม่รู้อ่ะ
นู่นอ่ะ
ใกล้ว่ะอยู่ใกล้อยู่ใกล้อยู่ใกล้ คือไม้ ระหว่างนั้นมันเป็นเนินนะมันเจอหลุมก่อนคุณนะ ไปบิงไปแล้วว่ะ ช่วยทันนะ แต่ผมยื้อให้กูรอตู้เลย ยื้อให้ แม่งไม่ได้ใส่อะดรีนาลีนมาดีตาเนี้ย
เดี๋ยวนะ ผมรอตู้ไม่ได้นะ
โคตรซวยเลย เอาทำไมอ่ะ
ผมโดดหลอกตู้ไปแล้วอ่ะ
<laughs> เปิดตู้ เอาผม
ผมอยู่ตู้ข้างในสุดอะมาได้ปะวะ
กำลังไป
ตู้ในแมทเทพอะเห็นใช่ปะ
กำลังไป กำลังไป ตรงนี้ใช่ปะข้างหน้าผมเนี่ย
เออตรงเนี้ย เออตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ข้างหน้าผมเนี่ย
เอ้ยมันวนเหรอ ขอสักทีนึงสะใจ แล้วกูก็เข้าอีกตู้หนึ่งแรกเลย
<laughs> มึนมึนมึน มึนมึนมึนคุณ มันตาบอดมันตาบอด <laughs> บอดนานบอดนานบอดนาน หาไม่เจอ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 
แค้นจัดอะ
หาไม่เจอนะหาไม่เจอนะบอดนานนะ
แค้นจัดอะ
หาไม่เจอหาไม่เจอ <laughs> หาไม่เจอ ไม่อยากหาเลยวะ
โคตร Content เลย
<laughs> หาไม่เจอหาตรงเครื่องหาไม่เจอ เดี๋ยวผมไปเอากล่องพยาบาลเพื่อนมาก่อน
แถมเครื่องละ
แคนดี้
เนิร์ดเนิร์ดหัวร้อนจะบอกเลย
หัวร้อนดิ ผมว่านะถ้ามันเอาพวกเราได้มันพยักหน้าใส่พวกเราแน่เลย เล่นสายเนียนกับมันไปเรื่อยๆเว้ยแล้วมันจะหัวร้อนแล้วมันจะออกไปเองเว้ย หัวร้อนจัดเลย
มีทั้งเปิดตู้เปิดตู้หรอมันก็เปิดตู้จริงนะเว้ย
มีไฟฉายอะบอดไฟฉายบอด 60% อะคุณคิดดูแล้วกัน บอด 60% อะ
อยู่แมทเทพแถวเดิมนะ
อยู่กับผมกำลังไปแม่เทพแถวเดิมใช่ปะ
ใช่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 เอาตู้ไหนอะตู้แรกนะตู้ไหน
กำลังไปกำลังไปกำลังไป ตู้ไหนก็ได้ตู้ไหนก็ได้ โอ้ย ตู้ไหนก็ได้ได้เอ้ยรู้ตู้ไหนก็ได้ตู้ไหนก็ได้
ตู้ เนี้ยตู้เนี้ย ผ่านปะวะ
เฮ้ยมันรู้
เอ้ยมันเดินอ้อมมันเดินอ้อม
รู้
เอ้ยไม่ทัน
<laughs> นี่แม่งกูตายยากไปแล้วด้วย
เข้าตู้ใหม่เข้าตู้ใหม่เข้าตู้ใหม่
แล้วกูตายยากไปแล้วแล้วกูตายยากไปแล้ว
ผมเข้าตู้ใหม่แล้วมันเกิดตู้วะ
โอเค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 กำลังไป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 
เปิดตู้วะไม่เปิดไม่เปิด เอ้ยผมอยู่ตู้ในนะ
กำลังไป
ตอนนี้อยู่ตู้ในนะ
ไม่ทันนะไม่ทันนะไอ้โง่
อยู่ตู้ในอยู่ตู้ใน ไม่กล้าเข้าตู้ไม่กล้าเข้าตู้ ไม่กล้ามันไม่กล้ามันไม่กล้าเดินที่ตู้เลยคุณ
อุ้ยล้ม
ลบหน้าตู้ได้ไหมผมไม่ได้
ไม่ได้ไม่ทันไม่ทันไม่ทันเอ้ยแต่ผมคันเอ้ยมันโดดตัวเออ
ไอ้หมอนี่
เราไม่ก็เชื่อด้วยนะเราไม่ก็เชื่อด้วยนะ มันหาคนอยู่หาคนอยู่หาคนอยู่อันเหรอ
เฮ้ยหายไปแล้ว
อย่างฮาเลยแม่งเอ้ย Content เกิน Content เกินนะ หาผมไม่เจอเว้ยหาศพผมไม่เจอเว้ยโอเคเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว <laughs> Content เกิน
โอ้ย
Content เกิน Content เกินนะไม่ป่งไม่ปงไม่ปั่นแล้วนะ ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้แค่แค้นหรอวะ
นี่มันมีบาร์บีคิวปะเนี่ย
มีดิ
เฮ้ยไม่มีเหรอ
เอาไม่มีหรออ้าวแล้วรู้ได้ไงอ่ะ
แล้วมันรู้ได้ไงอ่ะ
อ้าวดูโปรไฟล์เลย อุ้ย1,000 ชั่วโมง1,000 ชั่วโมง
โน้ยเขาบอกว่าคุณเซตแมปอ่ะ <laughs>
อะไร
ไม่ได้มาด้วยกันนะ
GG set map ไม่ได้มาด้วยกันฮัลโหล